นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ไอ้หนูผู้สร้างประวัติศาสตร์ อัลวาเรซสร้างประวัติศาสตร์กวาดแชมป์รายการยักษ์ซีซั่นเดียว คูเรียน อัลวาเรซกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่คว้าแชมป์ยุโรปแชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยในประเทศและแชมป์โลกภายในฤดูกาลเดียว ก่อนหน้านี้มีนักเตะทั้งหมด เก้า คนที่เคยได้แชมป์ยุโรปหรือแชมป์แชมเปี้ยนลีกภายในฤดูกาลเดียวกันแต่ยังไม่เคยมีผู้เล่นคนใดที่เคยได้ดับเบิลแชมป์ในประเทศ แข่งชาวอาร์เจนตินวัย ยี่สิบสาม ปีจบซีซั่นกับเรือใบสีฟ้าในฐานะรองดาวซัลโวสูงสุดหลังกดไป สิบเจ็ด ประตูโดยลงเล่นเป็นตัวจริงน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของการแข่งขันที่สโมสรมีเสียด้วย อัลวาเรซไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมรอบชิงชนะเลิศที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามเขาได้สัมผัสถ้วยและได้เหรียญแชมป์เฉกเช่นเพื่อนร่วมทีมทุกคนซึ่งช่วยกันพาต้นสังกัดผ่านมาจนถึงการแข่งขันที่อิสตันบูล เรียกว่าเป็นเจ้าหนูสุดอัศจรรย์ของทัพเรือใบสีฟ้า ฮาแลนด์บอกยังไม่พอแค่นี้ ไม่หยุดแค่นี้แน่ฮาแลนด์กล่าวเรือพร้อมโกยแชมป์เพิ่ม เออร์ลิงฮาแลนด์ออกโรงเตือนเหล่าทีมคู่แข่งว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกระหายคว้าแชมป์เพิ่มขึ้นกว่าเดิมแม้ว่าพวกเขาเพิ่งคว้าทริปเปิลแชมป์ก็ตาม แมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการจบสกอร์อย่างเฉียบคมของโรดี้คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาครองได้ หลังจากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพมาก่อนหน้านี้ เรือใบสีฟ้ากลายเป็นทีมที่สองจากอังกฤษที่คว้าสามแชมป์ได้ อย่างไรก็ตามฮาแลนด์เชื่อว่าพวกเขาจะพัฒนาดียิ่งขึ้นไปอีก และต้องการแชมป์เพิ่มในฤดูกาลหน้า ผมคิดว่าหลังจากเราได้แชมป์ไปสักพักความรู้สึกของการคว้าแชมป์นี้ผมคิดว่าอยากรู้สึกแบบนี้อีกครั้งอย่างแน่นอน ฮาแลนด์กล่าวกับ บี ที Sport ผมยังพัฒนาได้อีกมาก วันนี้เป็นเกมที่ยาก ผมมีโอกาสใกล้เคียงอยู่ สองสาม ครั้ง โดยเฉพาะในครึ่งแรก มีจังหวะหนึ่งที่กุนโดกันหมุนจ่ายให้ผม แต่เขาเลือกส่งให้แจ็ค ครึ่งหลังมี สองสาม จังหวะจากฟิล ซึ่งถ้าเป็นวันอื่นผมน่าจะยิงได้สองประตูแล้ว แต่สุดท้ายผมไม่สนใจเรื่องนั้นเลย ถ้าผมพูดตามตรง เรื่องเดียวในรอบชิงชนะเลิศ คือเกี่ยวกับการคว้าชัยชนะ ในเกมเหล่านี้มันเกี่ยวกับการทำงานกันเป็นทีมและคว้าถ้วยรางวัล ผมตั้งตารอฤดูกาลหน้าเพื่อที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพราะอย่างที่ผมบอกไป ผมคิดว่าตัวเองยังพัฒนาได้อีกมาก เพราะผมยังหนุ่มอายุแค่ ยี่สิบสอง ปี ยังเหลือเวลาอีกมากมายที่จะได้รับการฝึกฝนจากเขา เฮดโค้ช เป๊ป กวาร์ดิโอลา ในทุกๆวัน เขาคือโค้ชที่ดีที่สุดในโลก และนี่ก็เป็นการประกาศกล้าของฮาแลนด์ว่าฤดูกาลหน้าจะโหดกว่าเดิมอย่างแน่นอน กีริตน้ำตาแตก ถึงกับน้ำตาซึม กีริตขอบคุณเป๊ปที่ไม่เคยหมดศรัทธา แจ็ค กรีลิชปลื้มปริ่มในความสำเร็จจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และขอบคุณเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ไม่เคยสิ้นศรัทธาในตัวเขา ยังยืนอยู่เคียงข้างในวันที่แย่และให้โอกาสพิสูจน์ตัวเองจนมาถึงวันนี้ ทัพเรือใบประกาศความยิ่งใหญ่ความอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เฝ้ารอคอยมานานได้สำเร็จ หลังจากจบเกมกรีลิชให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport จนเจ้าตัวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่กล่าวขอบคุณเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ยังเชื่อมั่นในตัวเขา แม้ผลงานปีแรกตอนที่ย้ายมาจากแอสตันวิลล่าเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะออกทะเลเล่นได้ไม่คุ้มค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ที่เสียไปเลย เป๊ปเป็นอัจฉริยะ ผมแค่อยากจะบอกเขาว่าขอบคุณจริงๆ เพราะคุณเลยทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับผม กรีลิชกล่าว เขาเชื่อมั่นในตัวผมอย่างมาก ยอมจ่ายเงินจำนวนมากซื้อผมมาร่วมทีม และแม้กระทั่งปีที่แล้วที่ผมเล่นได้ไร้สาระมาก แต่เขาก็ยังยืนอยู่เคียงข้าง พูดคุยกับผม และปีนี้เขาก็มอบโอกาสให้ผมได้โชว์ผลงาน ดังนั้นผมทำได้แค่ต้องขอบคุณเขา ไม่รู้สิ มันคือสิ่งที่คุณทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อมัน ผมมีความสุขมาก วันนี้ผมเล่นไม่ดี แต่ผมไม่สนใจหรอก การได้สามแชมป์กับผู้เล่นกลุ่มนี้และทีมสตาฟมันพิเศษมากๆ ใครก็ตามที่รู้จักผมจะรู้ดีว่าผมเป็นคนรักครอบครัวและรักฟุตบอลมากขนาดไหน นี่คือสิ่งที่ผมทำงานมาทั้งชีวิต และนี่ก็เป็นคำกล่าวของพ่อขุนแผนแห่งซิตี้ที่ออกมาขอบคุณป๋าที่ยังเชื่อมั่นและให้โอกาสเขาเสมอมา KDB สุดเซ็งเจ็บฮามสตริง เดอะบอยโอดเจ็บฮามสตริงตลอดสองเดือนหลัง เควิน เดอะบอยกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าเขาดิ้นรนกับอาการบาดเจ็บตลอดสองเดือนที่ผ่านมาแต่ดีใจที่ทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาครองได้ โรดี้สวมบทฮีโร่ยิงประตูชัยช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะอินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์สร้างประวัติศาสตร์เป็นสโมสรที่สองจากอังกฤษที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้ เป็นเวลาสองเดือนที่ยากลำบากผมมีปัญหาอย่างมากกับแฮมสตริง เดอะบอยให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport ทีมเก่งพอและเราคว้าชัยชนะมาได้เราทำงานกันอย่างหนักเพื่อสิ่งนี้มันวิเศษมากๆเราไม่เคยแพ้ใครในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ มันไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องเฉลิมฉลองว่าแล้วก็ไปลุยกัน กุนโดกันถึงกับพูดไม่ออก รับเรือเล่นไม่ดีครึ่งแรกแต่เราคว้าสามแชมป์นะครับ อินครายกูดูกันกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่า อธิบายเป็นคำพูดไม่ออกหลังจากพาเรือใบสีฟ้าคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จ โรดี้ทำประตูชัยในนาทีที่ หกสิบแปด ช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะอินเตอร์มิลานกลายเป็นสโมสรที่สองจากอังกฤษที่คว้าสามแชมป์ได้ มันน่าทึ่งมากๆยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดวันนี้เราสร้างประวัติศาสตร์ กุนโดกันกล่าวกับ บี ที Sport มันยากสำหรับทั้งสองทีมเราเล่นได้ไม่ดีนักในครึ่งแรกเรารู้ว่าเราต้องทำได้ดีกว่านี้ในครึ่งหลัง น่าจะเป็นเกมที่สูสีมากๆเรารู้สึกโชคดีมากที่เกมนี้มันเป็นของเรา เรารู้ว่าทุกคนกำลังพูดถึงทริปเปิลแชมป์ เราเจอความกดดันแต่ทีมนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรับมือกับความกดดันในวิธีที่ดีที่สุด เมื่อถามถึงอนาคตกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากสัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ กุนโดกันตอบว่าผมยังไม่ตัดสินใจอนาคตเลย เรียกว่ากัปตันกุนโดก็ยังมีความสุขกับเรือยังไงก็หวังให้นายอยู่ต่อกับเรานะกุนโดกัน แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับคุณพลทัพเรือใบของเราที่ผมกล่าวมานี้คอมเมนต์ความคิดเห็นมาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน